เอาเห็ดเบิ้งเอา เอา
เออ ไม่เสร็จเขาไม่ให้กินข้าวเนาะ
เออเดี๋ยวให้ยายหน่อยทำแทน เดี๋ยวผมไปกินข้าว ทองฝากให้หนึ่งพันคะแนนครับผม
ค่ะ
อ่ามอบให้แล้วนะครับพี่ประทีปขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับผมพบกับเราในช่องพลายทองคำ ช่วงเช้าๆวันนี้บรรยากาศสดชื่นหลังจากเมื่อคืนเจอ ฝนถล่มเข้ามานะครับ เอฟ ซี
ฝนตกเมื่อคืนพอมีแรงเนาะตกแรง
ตกหนัก ตกหนักอยู่นะครับผม เดี๋ยวพาแม่แม่ เอฟ ซี ไปดูหลังจาก เจอฝนเข้ามาเป็นอย่างไรบ้างสภาพ ตรงนี้ก็มีน้ำขังนะครับผม ต้องตื่นมา จัดแต่เช้าแต่ยังไม่เสร็จครับเดี๋ยวเราไปค่อยๆทำไป
นะเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นตรงไหนใช่ไหมต้องรอน้ำฝนก่อน ไปดูที่นู่น
ไปดู
ที่ตัวตึงดูสิ
ดูไอ้ตัวตึงครับตัวตึงของเราใน เอฟ ซี โอ้โห สนุกเขาเลยครับนี่ หายจ้าดาวเรืองเดี๋ยวจ้าก่อน
ไม่ตัวตึงนะเอาดินใส่ทุกวัน
จ้าก่อนจ้าก่อนสวยๆสวยๆดีๆ
ตัวตึงนะดินใส่ทุกวันไม่รู้ดินหายไปตรงไหน
ผม ตื่นเช้ามานี่ผมต้องเคลียร์ที่ของดาวเรืองทุกวันครับ วันนี้หนักกว่าเพื่อนเลยวันนี้โอ้โห ห้ามยังไงไม่อยู่เจอฝนมาครับห้ามยังไงไม่อยู่ครับ เล่นสปาโคลนถูกใจเขาเลยครับนอนกลิ้ง โอ้โห
แล้วดินหายไปไหนเล่นทุกวันทุกวันถมทุกวัน
ยอดหมดสุดยอดมากครับผม แม่น้อยยังทำงานทำหน้าที่ตัวเองไม่เสร็จบอกเจอสภาพแบบนี้แม่น้อยบอกหนีเลย บอกไม่เอาแล้วใครทำก็ทำไป ผลกรรมมันก็เลยตกมาอยู่ที่ผมเหมือนเดิม เดี๋ยวไปดูพี่ทองเราบ้างนะครับเป็นยังไง พี่ทอง โอ้โหพี่ทอง ทองก็ไม่ธรรมดานะครับดู สวัสดีครับก่อนครับ อืมดูครับพี่ทอง โอ้โห อะไรมุ่นปุ้ยเหมือนกันเลยพี่ทอง แต่ที่พี่ทองเพราะว่า โรงพี่ทองมันกว้างใน เอฟ ซี มันตั้งเก้าคูณสิบเมตรเนาะ ฝน ไม่แรงจริงสาดไม่ไม่ทั่วนะครับถ้าลมไม่แรงจริงแต่ที่ดาวเรืองดาวเรืองก็ ไม่มีอะไรครับเพียงแต่ว่าดาวเรืองเล่นหนักไปหน่อยโอ้โหพี่ทองดู ไอ้ตรงนี้ผมขุดผมแต่งทุกวันนะเนี่ย ผมว่าผมจะไม่ทำแล้วพี่ทองเล่นยังไงให้อยู่อย่างนั้นแหละ เหยียด แต่แต่งให้แล้ว ก็อาการก็ปกติแล้วนะครับ เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงครับเดี๋ยวจับดู โอ้โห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 ยายายาพี่ทองยา จับนิดจับหน่อยทำเป็นเดี๋ยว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  ดู เริ่มเป็นก้อนแล้ว อันนี้ตั้งแต่ที่ให้มาดูเมื่อคืนนะครับผม ส่วนตรงนี้ ตรงเมื่อเช้านี่ครับ มีเริ่มทุกวันนี้เริ่มสังเกตดูเริ่มมีขาขาที่ห้าออกมาโชว์เรื่อยๆแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำงานให้เราหรือเปล่านะครับรอลุ้นดูครับ เอฟ ซี ถังน้ำเราก็มาแล้ว ต้องรอช่างมาทำฐานใหม่ก่อนฐานนี้ใช้ไม่ได้ต้องรอฐานใหม่ก่อนนะครับ ไอตัวเก่าที่ว่าจะไปซ่อมอยู่จะไม่รู้จะซ่อมได้หรือเปล่านะครับ รอดูอีกทีหนึ่งครับผม
เอา นี่ ดูดู ถ้าได้เฮ็ดงานละอกแห้งได้ยินแต่อื้ออื้อ
เอาเฮ็ดเบิ้งเอา เอา
ดู
เดี๋ยวเราทำยัง
ถ้าเว้าถ้าเว้าแน่ละบ่ได้
เอา
สมือสเว่นเขาก็เฮ็ดให้จนแล้ว
เฮ็ดแล้วมันเป็นมันเป็นอย่างนี้ไหมล่ะที่วันนี้ทำไมไม่ทำวันนี้บอกยกเลิกหน้าที่นี้ดูแบบโอ้โห ดูครับ
วันนี้ให้ตัวเองทำงานระบบอื้ออื้อ
เราจะแล้วผมจะทำยังไงมันจะเข้าสภาพเดิมอีกที โอ้ปวด ปวดใจไก่ตัวตึงนี่มากเลยนะ
ดาวเรืองนี่ไม่ไหวนะคะนี่เล่นทุกวัน
ผมปรับทุกวันเองไม่ใช่ว่า
พี่ทองอยู่ไม่ใช่พี่ทองไม่ได้เล่นแบบนี้นะเนี่ย แล้วเล่นแล้วดินหายไปไหนหมดเอา
ก็ กินไปแล้วมั้ง ไม่ใช่ว่าผมไม่ปรับอะผมปรับทุกเช้าทุกวันนะ มันก็เป็นอย่างนี้ครับ เฮ้อ
ตื่นขึ้นมา อะไรนะ
แสดงว่าเมื่อคืน เมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนนะครับนอนอยู่แต่ว่าแบบยืนหลับเอา ไม่ได้ล้มตัวลงดูสภาพแล้ว โซน่าหน้า ทำตัวเองนะโซน่าหน้า
เพราะว่าอะไร เพราะว่าเล่นโคลนใส่ที่นอนตัวเองใช่ไหม
เออที่โคนใส่แล้วแฉะแล้วไม่กล้าไม่นอนครับ โซน่าหน้า ทำเอง
นางงามนะคะนางงาม ตัวตึงก็เป็นแบบนี้แหละ
จะเอาไปทิ้งตรงไหนนี่แบบนี้
นู่นทิ้งในอันนั้นหญ้าเนาะ
อืมไปทิ้งตรงไหนนี่เอาไปทิ้งขยะ
เป็นการมาลอดท้องช้างพี่ทองนะคะ วันนี้ลอด มาแต่เช้าเลยนะคะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เพราะวันนี้พ่อพจน์หมดแต่ทำความสะอาดให้ดาวเรืองอยู่นะคะเอฟซี ยังไม่ได้ทำความสะอาดให้พี่ทองนะคะ
เทวาพยาพุทธจันทร์เทวทังเอราวัณทั้งสาม
เรานี่หยุด
สิ่งใดไม่ดีสิ่งใดไม่งามในตัวในกาย ก็ขอพยาพุทธจันทร์จงกำจัดปัดเป่าไปหายไปดับไปสูญไป ในวันนี้เดี๋ยวนี้เด้อสาธุสาธุสาธุ สาธุเด้อเราทองช้างคอยหมดเคราะห์คอยหมดโศกคอยหมดโรคคอยหมดภัยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ที่จันลาอยากไปอยากไปสามทุกข์สามต่อไปเด้อก็คอยเลื่อนก็เวียนคอยนี้ก็ปีคอยหาย ดับหายไปสูญไปในวันนี้เดี๋ยวนี้กิจการการงานการเงินก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าการค้าขอให้ก้าวไกลคิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ พุทธศูนย์โมกศูนย์ยะศูนย์ศูนย์แม่นโมพุทธายะอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนามิอิมีนาพุทธตังตุอิโสตังพุทธปิติสาธุสาธุสาธุ ความสุขความเจริญสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ
สาธุครับพี่ทอง
อ่า ทีนี้ เราทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็มาปรับพื้นที่ใหม่อีกแล้ว เนื้อ ถ้าไม่เสร็จที่นี้ไม่กินข้าวใช่ไหม
กิน
เอา
ข้าวเป็นลมพอดีตัว
ก็บอกว่าถ้าทำงานไม่เสร็จเขาไม่ให้กินข้าวเนาะ
เออเดี๋ยวให้ยายหน่อยทำแทน เดี๋ยวผมไปกินข้าว
เดี๋ยวคุณดู ที่ดาวเรืองเฉะเฉะพอพด ปรับให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย
จัดให้เรียบร้อยแล้ว
คอยดูว่า ตื่นเช้ามาจะเป็นรูปแบบไหนอีก เอาสะไป ปรับไปเรื่อยๆ เสียง ยกแม่ ดาวเรืองมาช่วยทำงานหน่อยสิตัวเองเป็นคนทำน่ะ
ดาวเรืองบอก
มาเร็ว ช่วยพ่อทำงาน
ทำแบบ ทำแบบนี้ดาวเรืองทำไม่เป็น
ทำแบบไหนดาวเรืองทำเป็น
ทำแบบ
แบบสะออกนะเหรอ
มันคือจะได้สะออกก็คือเข้าใจ
กะบ่หูกะว่าสะออกหมายความว่าจังไดก็ฟังเอา เพิ่นเป็นลาวเพิ่นก็สิฮู้อยู่ดอก
เจ็บเอวแล้ว
นี่นี่โอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ็ดงานซ้ำนี่บอกว่าเจ็บเอวค่ะ
ตอนนี้เราก็จะนำคะแนนที่พี่ประทีป ฝากให้นะครับกับคนเก่งของเรา มาแล้วครับ ดีครับพอดี เอฟ ซี ฝากคะแนนมาให้ครับ
เอฟ ซี ฝากคะแนนมาให้
จากพี่ประทีปนะครับบอกว่าเป็นช่างศิลป์ที่เสียเวลาไปจัดลายให้พี่ทองฝากให้หนึ่งพันคะแนน
ขอบคุณ
ค่
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ะ
อ่ามอบให้แล้วนะครับพี่ประทีปขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณพี่ประทีปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากๆครับ
ยินดีรับใช้ครับ
ครับผม คุณครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเรา เรียกใช้ใหม่นะครับผมครับผม
ไม่ขัดครับถ้าว่างครับ
ครับผมโอเคขอบคุณมากๆครับผม จัดให้แล้วครับพี่พิทีปขอบคุณพี่พิทีปด้วยนะครับผม นะ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็คงจะ ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะไม่ เอฟ ซี ช่วงสายๆมาแดดก็ เริ่มร้อนอีกแล้วนะครับ
ย่างไว้นะสองเพนดาเอ้ย ไปใส่กระเลนน้ำ
เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกโอ้โหดูรอยน้ำไหลตรงนี้นะ
ไหล
เมื่อคืนเราไม่ได้มาเปิด ร่องน้ำตรงนี้
นี่ไหลเข้ามาตรงนี้
ไหลเข้ามาตรงนี้เลยครับนี่ โอ้สุดยอดมาก
เอาตรงนั้นมันไหลไม่ทัน
ไหลไม่ทันครับเราไม่ได้เปิดทางน้ำด้วยอ่ะ เนาะยังไงก็คงจะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเดี๋ยว้เราเจอกันใหม่นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เย
subscribe กดกริ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับรักพี่ทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่สวัสดีครับโอ้โหหนุ่น
จ้าก่อนจ้าก่อน สวัสดีค่ะ